โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาทำการตั้งค่าปุ่มในเกม MineCraft นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน Kugamer วิดีโอนี้ผมจะใช้ Realme C สาม ในการทำนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากต่อเมาส์และคีย์บอร์ดแล้วก็ต่อไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์ก่อนนะครับจากนั้นให้เราทำการเปิดบลูทูธนะครับของมือถือของเราพอเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับอุปกรณ์ของเรามันก็จะทำการ Connect อัตโนมัตินะครับหากใครที่เคยเชื่อมต่อแล้ว จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับกดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับก็จะอยู่ที่หน้านี้นะพออยู่ที่หน้านี้ให้เรากดคำว่าใช่หรือไม่ก็ได้นะครับผมผมจะกดคำว่าไม่นะครับจากนั้นผมก็จะมาเลือกเกมช่องที่แปดนะครับกดเข้าไปจะเห็นว่าผมได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะหากใครจะทำนะครับหน้านี้ให้เราไปแคปรูปของหน้าจอการเล่นของเกม MineCraft ไว้ก่อนนะครับจากนั้นมากดที่คำว่าภาพช่องที่สามของแท็บเมนูด้านบนนะครับกดเข้าไปเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลือกรูปที่เราแคปไว้นะครับผมมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ต่อไปนะครับเราลองคลิกเมาส์ดูนะครับกดที่ลูกกลิ้งกดลงไปหนึ่งครั้งมันก็จะมีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมาให้นะครับแบบนี้จากนั้นให้เรากดเลือกที่รายการนะครับจะเป็นไอคอนที่สี่นะครับตรงนี้กดเข้าไปพอกดเลือกไอคอนที่สี่มาแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเกม MineCraft จะอยู่แถวที่สามนะครับนับจากด้านล่างขึ้นมานะกดเข้าไปครับมันก็จะกลายเป็นหน้าจอฟังก์ชันของเกม MineCraft นะครับให้กับเราจากนั้นที่ผมกำลังจะบอกนะครับในส่วนของปุ่มควบคุมทิศทางนะหากเราใช้ของแอปพลิเคชันเลยนะครับมันจะเล่นไม่ได้นะครับมันจะรวนนะครับให้เรากดหนึ่งครั้งให้มันเป็นสีเขียวจากนั้นกดกากบาทลบทิ้งไปนะครับแล้วให้เราเพิ่มปุ่มใหม่นะครับโดยกดคำว่าเพิ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผมกดหนึ่งครั้งมันก็จะมีปุ่มสีเขียวให้เรานะครับให้เราใช้เมาส์ไปลากมาวางไว้กับปุ่มควบคุมทิศทางนะครับที่หน้าจอหากเราไม่ต้องการกดหลายรอบนะครับให้เรากดเพิ่มครั้งเดียวแล้วก็มาตั้งค่าได้เลยนะเราก็นับปุ่มว่าเราจะใช้กี่ปุ่มนะครับเราก็กดเพิ่มไปหนึ่ง สอง สามนะครับจากนั้นให้เราไปคลิกให้เป็นสีเขียวแล้วเราลากมาวางไว้ที่ปุ่มขวานะครับปุ่มล่างแล้วก็ปุ่มซ้ายนะครับคลิกลากมาให้เป็นสีเขียวนะครับพอลากมาวางเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ่มที่คีย์บอร์ดลงไปให้ปุ่มควบคุมในหน้าจอของแอปนะครับให้เราไปคลิกให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับพอเป็นสีเขียวให้เรากด W นะครับจะเป็นไปข้างหน้านะครับกดให้เป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งกด D นะครับจะไปขวากด A นะครับจะไปซ้ายนะครับผมกด S นะครับจะเป็นปุ่มเดินถอยหลังนะครับหรือลงข้างล่างนะครับพอเราได้ปุ่มควบคุมเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็จะมาดูที่หน้าจอนะครับดูหน้าจอเราจะมีรูปเมาส์อยู่สามตัวครับให้เราดึงสองตัวนี้นะครับตัวที่เป็นสีขาวแล้วก็ตัวที่เป็นสีแดงอยู่ตรงกลางนะครับลากมาไว้ที่โซนพื้นที่ตรงกลางส่วนตัวที่เราใช้ในการขุดหรือทำการทุบอิฐนะครับให้เราลากลงมาไว้มุมล่างขวานะครับเยื้องๆนะครับประมาณนี้ส่วน spacebar ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันมีให้เราอยู่แล้วโอเคเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกนะครับจากนั้นกดปิดแล้วลองกดทดสอบดูนะครับกดทดสอบให้เรากดที่ลูกกลิ้งก่อนนะครับพอเรากดที่ลูกกลิ้งเราก็จะเห็นเคอร์เซอร์ที่เปลี่ยนเป็นสีเขียววงกลมนะครับแบบนี้กดลูกกลิ้งเมาส์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ เคอร์เซอร์เมาส์ที่เป็นปกติกลับมานะครับ จากนั้นกดทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาที่หน้าตั้งค่าเช่นเคย พอเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปเล่นเกมนะ โดยการพับเก็บนะครับ ไม่ใช่ปิดไปนะ กดพับเก็บแล้วก็กดที่เกม MineCraft ขึ้นมา ในกรณีที่มีเคอร์เซอร์เมาส์อยู่หน้าจอนะครับ บางทีเกมมันบั๊กนะครับ หรือแอปมันจะมีการรวนๆหน่อยนะครับ ให้เรากดกลับไปที่หน้าจอของแอปอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยเข้าเกมนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะกดที่เมนูเกมไม่ได้ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เราก็ไปทดลองดูว่าใช้งานได้ไหม เกม MineCraft ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราสามารถใช้ OTG ได้นะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาใช้ผ่านแอปก็ได้นะครับผม ถ้าเราใช้ผ่านแอปมันก็จะใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้งานก็สามารถกระโดดได้นะครับ ส่วนการหันหรือการทุบอิฐการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับในส่วนของการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่ใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะครับ หรือใช้อุปกรณ์ตัวนี้อยู่อยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ไปใช้ OTG จะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเกมตัวนี้มันรองรับ OTG อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราทำการกดนะครับ แล้วมาที่การ setting นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีสิ่งที่ตัวเกมรองรับอยู่นะครับ ก็คือคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็มีในส่วนของจอยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะใช้ OTG จะง่ายกว่านะครับ เนื่องจากว่าทุกอย่างมันจะถูกเซตไว้อยู่แล้วนะครับ เราต่อสายแล้วก็เล่นได้เลย ไม่ต้องผ่านแอป Kugamer นะครับ เอาไปใช้กับเกมที่มันไม่รองรับกับตัวเมาส์คีย์บอร์ดจะดีกว่า โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ